พี่ต้องช่วยคุณบุ๋มนะคะ
ใช่ไหมฉันเป็นคนตลกอย่างนี้ไงพี่พีก็เลยชอบแกเข้าใจปะ ไม่แล้วฉันจะบอกว่าบางทีอ่ะคอมเมนต์ในเนี้ย
อื่นแต่ว่าวัน
มันจะขึ้นแบบ
ก็มีไลฟ์นะ
ไม่เห็นคอมเมนต์นะบอกก่อนนะ
โอเคเออมันมันมีไลฟ์งานอีก
เนี่ยมันแบบ
ก็จะจบ
มันจะไม่เห็นคอมเมนต์แกเข้าใจปะมันไม่เห็นจริงๆฉันไม่ได้โกหก ฉันก็ไม่ได้สตรอเบอรี่ด้วยอะโอ๊ยไม่เห็นว่ะ ว่าบางทีอะคอมเมนต์มันโดนปิดเป็นรูปตาแบบปิด
ได้ค่ะ เอาที่คุณเจนสะดวกก็ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้ดูคร่าวๆ ซึ่งไม่รู้การปลดบล็อกด้วยซ้ำ นี่อะ ให้ดูก่อนนะคะ ไม่ได้โกหกนะคะมันจะเป็นสีที่มันไม่ชัดกว่าคนอื่นเขา เป็นมานานแล้วตั้งแต่ตอนนั้นมีโรคจิตมาก็คือ
ค่ะค่ะ
ทำแบบนั้นหมดเลย อยู่ดีก็เป็นไปบล็อกไปทำอะไรเขาไม่รู้แล้วมันก็กลายไปเป็นแบบนั้นไม่แน่ใจเหมือนกัน มันจะกรอง คือเป็นนักข่าวกันเหรอถามจริง แปดพัน คนโอเคบางคน
ฮะแปดพันคนเหรอเนี่ย
บางคนอาจจะเข้ามาติดตามนะแต่ว่าถามจริงว่าที่ในนี้ก็คือเป็นนักข่าวเหรอ
สีผมสวย
ต่อให้เป็นนักข่าวหรือยังฉันยังไม่พูดเลยแล้วฉันต้องมาพูดในนี้จริงเหรอ
พูดอะไรนะพูดอะไรนะ
คำถามต่อมา
สีผมสวยอยู่นะเนี่ย
หา หา
ไปซื้อสีผมที่โลตัสเห็นไหม
เฮ้ย
เราเป็นอะไรกับโลตัสนะ เราเป็นอะไร
เป็นลูกค้า วี ไอ พี <laughs> เราเป็นลูกค้าเขาเขาก็เป็นลูกค้าเราเห็นไหม เขาเป็นลูกค้าเราเอ้ยเราเป็นลูกค้าเขาเขาเป็นลูกค้าคุณบุ๋ม
พี่จุ๋มหุ่นปัง
<laughs> พี่ปูยังไม่เข้ามาเลยว่าจะเข้ามา
เออเขาจะเข้ามาเขาเอาจะเอาไอ้นั่นมาให้ด้วยเปล่าไอ้ไอ้ที่ล็อกประตูอ่ะ
แบบ มีเหรอ
ไอ้ล็อกประตูบ้านเนี้ยเขาช่าง
เขาจะไปหาให้เราได้ยังไงอ่ะ
เขาได้มาแล้วอ่ะไอ้ตัว
หมายถึง
ใช้ใช้ใช้สแกนอ่ะ
ขอกำลังใจหน่อยหน่อยก็จะคลอดแล้ว
ไอ้ตัวล็อกประตูอ่ะเขาได้มาแล้วอ่ะ
เขาให้ออกจากงานหาจะคลอดแล้วให้ออกจากงาน
เพราะว่าจะคลอดไง
ก็
ใครจะ
เขาให้พักเปล่า
ใครจะคลอด
เปล่าคนในนี้
ไม่พี่ปูก็จะเอาไอ้เนี่ยคล้ายๆคล้ายๆตัวล็อกเราอย่างเงี้ย
พูดยากเนอะ ฉันเป็นกำลังใจให้แล้วกันค่ะโอ้โหหลายเรื่องหลายราวเอาไงนะพ่อ
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวล็อกอย่างเงี้ยเขา
อ๋อ
ช่างเขาจะได้ประกอบ
แล้วมันเมื่อไหร่อ่ะ
เขาก็บอกเขาได้แล้ว
ตอนไหนอ่ะ
ไมารู้เลยพี่หนุ่มเขาตามจนไม่รู้จะตามไงแล้ว
แล้วทำยังไงต่อ
เพราะว่าช่างมันต้องใช้ช่างมันต้อง
หืม
แล้วทำยังไงต่อ
ใช้ ก็รอพี่ปูคนเดียว
พี่ปูเขารอคุณสรุปไหมอะแนง
ฮะ
ไม่ไม่ไอ้ไอ้ไม้ระแนงนั่นเดี๋ยวให้เขาตีราคาหลังคายาวปิดแท้งน้ำเลยก็ใช้ใช้ไม้ไม้ระแนงเอา
เลือกสีเลือกอะไรพูดนะ เมื่อกี้เนี่ย
ไม่นั่นเองอะไม่ของพี่ปูมันคือห้องนอน
เอาเหรอ
อืม ที่เขาส่งมา
ผมต้องสรุปเอง
คืออย่างอื่นพ่อไม่เร่งหรอกพ่อจะเร่งประตูอย่างเดียวไงตอนเนี้ยเร่งประตูก่อน
มันเป็นของลูกค้าทาทาลูกค้าด้วยไงมันก็เลยนี่ไง
เขาได้แล้วไงเขาเขาได้แล้ว
ก็ใช่ไง ถ้าได้แล้วมันก็ต้องมาแล้วดิ แสดงว่ามันยังไม่ส่งมาหรือเปล่า
โอ้ย
ตาย พี่ปูพี่จุ๋มโทรไปหาพ่อไป
หาใคร
เอ้ยไม่ใช่โทรไปหาพี่ปูไป คุณพี่ขอขึ้นทำไมคะ
ว่า
ว่า
ว่าไอ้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 ตัวที่ล็อก
ให้มันจบไป
ไอ้ตัวล็อกประตูอ่ะ ตัวล็อกประตูอ่ะ ได้ยังเพราะว่าหนุ่มเมื่อวานเขาบอกเขาเกรงใจเขาโทรบ่อย
พี่พี่เก่งบอกว่าให้เจอกันที่แฟชั่นนะคะ แล้วเราไปร้านพี่กีบแกบอก ด้วยกัน พี่ปู ได้ค่ะพี่ปูเออพอดีแล้วงั้นมาคุยกับคุณผู้ชายเองก็ได้ค่ะจะเข้ามาแล้ว
อืม
คุณจะเสร็จแล้วค่ะ คุณได้คุณ
หา ใช้คำว่าจะเสร็จ คนตายยังไม่ได้ปักด้วยซ้ำ
เอา ไอ้ไม่พี่พี่คุณผู้ชายถามว่าประตูประตูบ้านนี่ค่ะคุณผู้ชายเอ้ยคุณผู้หญิงเอ้ยไม่ใช่โอ๊ย
ไอ้ตัวล็อกอ่ะ ไอ้ตัวล็อกประตูอ่ะ
พี่ปู
ไอ้ตัวล็อกประตูอ่ะ
ตัวตัวล็อกประตูนะคะพี่ปู
อืม เพราะว่าช่างเขา
ได้ยังได้
ช่างเขารอเขาจะเอาเอามาประกอบเขาต้องเจาะ
ส่งใช่ค่ะ ค่ะพี่ปู คุณไม่ม้วนผมให้ไหมเนี่ย
หนูม้วนเอง เขาว่าไง เขาส่งมาอยู่หรือว่าอะไร
เดี๋ยวเอาคุณผมสรุปให้พี่ปูแป๊บเดียวพี่ปูอย่าคุยแป๊บเดียวเอง
หมายถึง ยังไงนะ
เออพี่ปูเข้ามาแล้ว
อ่ะ
เอาเรื่องอะไรกันวะ
ขอคุยห้านาทีเดี๋ยวพี่ปูเข้ามา
อ่ะ โอเค
โอเคค่ะพี่ปูมาเลยค่ะ จ้า โอ้ยเดี๋ยวบอกพี่ปูด้วยดีกว่าไอเนี่ย ชู จะได้นี่ไปคุยค่ะ
คือบ้านก็วุ่นวายอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ในนี้ก็วุ่นวายไปอีก
แล้ววันที่สิบห้าต้องหาชุดให้พี่ปู งานเลย แบบร้ายๆแต่ไม่โป๊ะ
จุ๋มเมื่อวานเนี่ยนะ ฉันก็หากุญแจไม่เจอ
ค่ะ กุญแจอะไรคะคุณชาย
กุญแจสามล้ออะตอนนี้เธอไปแล้วอ่ะนะ
อ๋อหนูไปไว้ในโอ่งไงหนูบอกคุณชาย
จริงๆอ่ะ
เออเสร็จแล้วยังไงรู้ไหมมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งขับพาเด็กนั่งแบบเดียวกัน <laughs> ขี่ผ่าน
<laughs> ยืมเขาเหรอคะ
นึกในใจมันกุญแจรถอยู่ไหนวะ
<laughs>
แม่งขี่โชว์ผ่านหน้าบ้าน
ข้างบ้านเราเนี่ยบ้านอาจารย์อะไรนี่ก็มี
มาจากนู่นมาจากทางนู้น
บ้านนี้ก็มี
เหรอ
เหมือนของเราเลย
ทำไมไม่ซื้อให้มันกว้างกว่านี้หน่อยอะ
น้องมันถือว่ามันแคบไป
แค่ไปล้มง่าย
อืม
อืม
เดี๋ยวหนูจะไปหัดอยู่
อ่านอยู่นะ
พาน้องมาเรียวไปเซเว่น
ก็ ว่าจะให้จุ๋มหัดแล้วก็ให้แอนหัดด้วย
พี่เอ็นเขาขับมอไซค์เป็นนี่ค่ะ
เออแต่มันจะชำนาญไหม
ไม่ยากหรอกมันไม่ยาก
หัดด้วยพี่พี่บอลหัดเขาถึงจะได้ค่ะ
ให้พี่บอลหัดให้เขาไง
อืม
เออเผื่อไปส่งโมเดลรับโมเดลได้ไง
แต่เขาขับมอไซค์เป็นอยู่แล้ว
นึกไม่ออกก็ไม่ต้องพูด
คนเรามันไม่สามารถพูดได้ทุกอย่าง ต่อให้เราอยากพูดอะไรได้
ใช่
จำไว้นะ
ใช่
เธอจะสงสารใคร หรือไม่สงสารใคร มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ฉัน แม่ฉัน ครอบครัวฉัน
ผัดกันเดือดราดกันแดด
พูดในสิ่งที่เคยโดน กระทำ ไม่ได้บอกว่าใคร ถ้าเธอสงสารใคร ก็อย่าเอาทัวร์ไปลงคนนั้น แค่นั้นเองค่ะ คนที่โดนกระทำ สิบปี ยี่สิบปี เขาเจ็บไม่เป็นหรอคะ แม่เขารู้สึกไม่เป็นหรอคะ เขาเลี้ยงลูกมาด้วยความรักทุกๆคน ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เข้าใจปะ คือเราอยากรู้
ไม่โดนไม่รู้หรอก
คือไม่ต้อง หนูขอพูดเอง คือเราอยากรู้อะ อยากเผือกเรื่องคนอื่นอะ จนมารยาทในการถามอะ มีไหมคะ สิบปี ยี่สิบปี ถ้าตัวคุณเป็นคนที่โดนอะ
ระวังหล่นนะเนี่ย
คุณจะรู้สึกไหมคะ
หนังจีนไงสิบปียังไม่สาง
<laughs>
ไม่ต้องถามหรอกว่าใคร
แค่นี้ยังไม่หาย
ทำอะไรยังไงบ้าง
หนูก็เหมือนกันนะหนูฝังใจเหมือนกัน
พูดแค่ให้รู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้สวยงามอย่างที่คุณคิด
ไอ้พวกที่โดนไอ้พวกที่ไม่เคยโดนยังไม่รู้หรอกไอ้พวกที่เราโดน
หนู
เข้าใจปะ
เนี่ยเรารู้
หนูเข้าใจนะ
คน
แม่งมันเปลี่ยน
เรื่อง
ที่
ชีมันมันเปลี่ยน
แบบเนี้ย
แวดแวดแวด
ชีวิตคนเธอรู้ป่ะ
มันฝังอยู่ในจิตสำนึกเราอย่างเงี้ย
หนูอาจจะเลวลับหลังก็ได้ หรือหนูอาจจะดีก็ได้ แต่ตอนนี้ที่คุณมานั่งจี้ถามคำถามหนูอะ คุณเป็นคนดีจริงๆหรือเปล่าคะ คุณอาจจะแย่กว่าคนที่เขามีปัญหากันด้วยซ้ำ ด้วยมารยาททางสังคม ที่เราควรถามหรือไม่ควรถาม เนอะ คิดว่าเรารับได้ขนาดนั้นไหม ในการที่คนมานั่งทะเลาะกันแล้วเราเอ่ยชื่อหรือยังไง
ไม่เก็บเงินเนาะ
คิดว่าประเทศชาติ เจ็ดสิบ ล้านคนเรารับได้กันขนาดนั้นไหม มันเป็นไปไม่ได้ เข้าใจปะ คือหนูว่ายังไงหนูก็ต้องขึ้นไหล
ปิยดา
มันคือชีวิตหนู
สิทธาชัย
คือพูดไป แล้วมันยังไงต่อ เข้าใจปะ เข้าใจไหมคะ หรือยังไม่เข้าใจอีก
ไม่ เก็บโต๊ะนี่ดีกว่า
ถ้าเราสงสารใคร เราก็ไม่ต้องเอาทัวร์ไปลงใครคนนั้น แค่นั้นเอง มันยากไหมอะ ไม่ต้องเริ่มจากใคร เริ่มจากตัวเราเองก่อนก่อนที่จะไปบอกคนอื่นเขา
คือตอนนี้ขึ้นขึ้นฟีดแล้วตอนเนี้ย คือ มีแต่ข่าวแก้มบุ๋มตอนเนี้ย
เข้าใจปะ ทำดีอะทำจากตัวเราเองก่อน บางทีที่พูดอะพูดเพราะอะไร จุดเริ่มต้นในการมาขายของแม่ค้าออนไลน์มันทำยังไงคะ ให้โกหกก็คงไม่อยากฟังเรื่องโกหก พอพูดเรื่องจริงก็เป็นปัญหา พอสร้างเรื่องราวก็บอกว่าไอ้นี่สตรอเบอรี่ คือมันก็อยู่ยาก คนที่อยู่ตรงนี้บางทีมันก็อยู่ยาก นึกออกปะ คือไม่อยากพูด แล้วก็จะไม่พูดถึงใคร
ใส่วิก
แล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร เนอะ
เดี๋ยวพี่เก่งเราไปเจอที่นู่น เหมือนไหมคุณผม คุณผม
พี่จุ๋มเป็นแอเรียลเหรอถามจริง ทุกคนเดี๋ยวดูจุมารีบัวไล เราเริ่มจุ๋มมา
อะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิ
จุมารีบัวไลมา
จะอะไรนักหนา
เวลาขายของทำไมไม่อยากรู้ว่าจะขายอะไรมากกันขนาดนี้อ่ะงง เธอรู้ไปว่าใครชอบใครไม่ชอบใครเธอเกลียดใครแล้วมันจะดีขึ้นปะ พี่จุ๋ม
อะไร <laughs>
ไม่ได้เผื่อแล้วคน
พี่ไว้ผมยาวไม่สวยเห็นปะพี่เป็นคนไว้ผมยาวด้วยหน้าแก่ ใช่ไหมคุณบุ๋มอู้เสียงวิวจาม
โอ้ยพอง
เสียงวิวจามนะกลัวมาก
จริงๆไอ้บิวจามหรือจะอะไรเนี่ย
พี่เป็นคนไว้ผมยาวด้วยหน้าแก่
เครื่องมันผมไม่มีค่ะต้องซื้อที่เกาหลีจ้ะ
ก็เลยไปตัดผมทิ้งเห็นไหม
เออจะไปอยู่เกาหลีสักเจ็ดวันไว้
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดูไลฟ์อยู่อ่ะพี่ปู
ใส่ผมปลอม
ติดเดียว
แล้วเราตัดผมเหรอคะ
<laughs> ทำสีใหม่ด้วยโอ้พี่ปู
คืออะไรอ่ะ คือเราจะสวยเหรอสวัสดีค่ะเราไลฟ์อยู่อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นพี่จุ๋มเขา
เป็นไรบ้างไม่เป็นไรเนอะเราแค่เรื่องนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
สวยแล้วใช่
เดียวเนอะ
เห็นพี่จุ๋
แป๊บเดียว
สวัสดี
มเขาผม
ค่ะ
ค่ะบ้านไม่มีทางเดินนะคะ
สั้นนะก็อยาก ตรงนี้ได้เลย
เห็นในไลฟ์บ่อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะบ้านมันไม่เสร็จสักทีอ่ะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ใช่ตรงนี้เลย
ได้ค่ะ
แค่ห้านาทีจบเลยเพราะตรงอื่นพี่คุยหมดแล้ว
ได้
ได้ ก็ขอ
ฟังไปด้วยกันนะคะทุกคน
อันนี้มันลึกไปเลือกไม่ได้
อ่ะพี่จุ๋มคุยกับเขาไปก่อน
ฟังไปด้วยกัน
ทุกคนก็ฟังไปด้วยแล้วกัน
ฟังไปด้วยกันนะคะทุกคนว่าคุณบ้านผมจะเป็นแบบไหนนะคะดูไปด้วยกัน
เออบุ๋มเลือก
เลยเหรอ
พี่สุวรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จำไม่ได้
จำไม่ได้หรอ
ไม่มีใครจำพี่จุ๋มได้หรอก
อุ้ย ไม่มีใครจำได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
พี่ว่าน่ารักนะทำโทนสีที่หนูชอบเลย
อ๋อ
อันนี้จะเป็นห้องอ่านอนของคุณแก้มบุ๋มนะคะผ้าที่
น่ารัก
ค่ะ
ใช้เราคัดมาให้ก็คือกันแมวโดยเฉพาะเลย
อืม
คือมีการผ่านการทดสอบมาแต่ว่าถ้าน้องแมวตะบี้ตะบันแบบสุดๆเนี่ยก็นิดนึงแต่ว่า
ถือไว้ก่อน หรือว่า ค่ะ จริงจังก็ไม่ได้ โอเค
ที่เราเลือกใช้เป็นผ้าให้บริเวณเตียงค่ะ มันจะได้ดูนุ่ม soft แล้วก็เวลาคุณแก้มบุ๋มนั่งบน
ค่ะ